ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ในคลิปนี้เราจะมารีวิว Zoom หกสิบห้า Essential Edition R ทู ซึ่งก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดสำหรับของที่เพื่อนๆจะได้ในการซื้อ Zoom หกสิบห้า นั้นก็จะมาเป็นแพ็กเกจแบบนี้ หากใครซื้อเพจเพิ่มก็จะมาในแพ็กเกจด้วย โดยของที่เราต้องใช้ประกอบต่างๆจะอยู่ในเคสอันนี้อย่างดีค่ะ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปใช้ในอนาคตได้ ถ้าเปิดมาจะเห็นได้เลยว่าของด้านในนั้นเยอะมาก เรียกได้ว่าให้มาครบในการประกอบแล้วก็ใช้งานไปในตัว ขาดเพียงแค่สวิตช์กับ keycap เท่านั้นก็จะใช้งานได้พร้อมแล้ว ส่วนของทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นตามรายละเอียดที่โชว์นี้เลยค่ะ ในแพ็คทางสตูดิโอเขาจะมีแถม ws stabilizer V ทรี มาให้ค่ะ ตัวนี้แอบแตกต่างจากตัวทั่วไปสักนิดนึง เพราะตัวล็อกของเขาจะอยู่ตรงบริเวณด้านล่าง หากจะประกอบก็ต้องจับดีๆสักหน่อยนะคะ ไม่งั้น stem เนี่ยอาจจะหลุดออกมาได้ หลังจากเราประกอบ stabilizer loop อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วก็มาเตรียม พี ซี บี กันต่อค่ะ โดยตัวนี้จะเป็นแผงที่รองรับ Hot Swap ค่ะ ห้า pin มีไฟ อาร์ จี บี วางมาแบบ South Facing ความหนาของ พี ซี บี จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตร แถมยัง flex cut มาแล้วด้วย ตรงนี้เราก็ทำการยึด stabilizer อะไรให้เรียบร้อยค่ะ ต่อมาจะเป็นเรื่องของโฟม kit ให้มาเยอะเช่นเดียวกัน ทั้ง พี อี sheet โฟมเพจ โฟมเคส โฟมปิดแบต นอกจากนี้ก็ยังมีถุง gasket ซิลิโคนอยู่ในแพ็คนี้ด้วย หน้าตาน้องก็แอบแปลกๆนิดนึง ขั้นตอนของโฟมค่ะ เฟซจะเอา พี อี sheet เนี่ยมาโมเล็กน้อย เพื่อจะให้ใส่ได้ตรงกับ stabilizer หากเราทำการตัดแล้วก็วางเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะปิดด้วยเพจค่ะ เพจที่แถมมาในเซตจะเป็นโพลีคาร์บอเนต flex cut แต่เนี่ยเฟซซื้อมาอีกอันนึง นั่นก็คือคาร์บอนไฟเบอร์ ก็จะเอามาบิวในเซตนี้แทน มาดูโครงสร้างใน อาร์ ทู จะเป็น Sleeve Gasket โดยวัสดุเนี่ยมันจะเหมือนเป็นซิลิโคนนะคะ ให้ทำการครอบไปที่ตัวเพจ ถามว่า feel คล้ายๆกับอะไรจะเหมือนกับ Sock Gasket ของ คิว เค แต่มันก็ยังมีความต่างกันอยู่ หากเราใส่ครบทุกอันแล้วก็พลิกมาที่ด้านหลังใส่โฟมรอง เฟซชอบเจ้าโฟมนี้มาก มันแบบนุ่มมือเหมือนทางสตูดิโอเขาจะทำโฟม kit มาดีขึ้นหรือเปล่าไม่รู้นะในรอบแรก แต่อันนี้มันแบบฟินมาก มาถึงใน part ของการประกอบเคสกันบ้างเนาะ ในซองสีเหลืองนี้ค่ะเขาก็จะให้เป็นแบตเตอรี่มาให้ เพราะตัวนี้มันรองรับการใช้งานไร้สายด้วย ซึ่งเราสามารถแกะ weight ที่อยู่ตรงนี้นะคะ ออกมาก็จะเจอกับช่องที่เอาไว้ใส่แบตได้ หากใครที่ไม่ต้องการใช้เราสามารถเอาโฟมที่แถมมาให้ในโฟม kit มาปิดแทนลงไป จากนั้นก็ไขน็อตให้เรียบร้อย และทุกคนก็อย่าลืมที่จะถอด top case ออกมาด้วยเพื่อจะได้ประกอบร่างอย่างง่ายๆ จากนั้นนำสายไฟต่างๆมาเสียบเข้ากับแผงวงจรเพื่อจะให้ใช้งานได้ครบ หากเสียบติดก็จะมีไฟ อาร์ จี บี ขึ้นแบบนี้ด้วย และเราก็นำแซนด์วิช พี ซี บี นี้ค่ะเข้าไปประกอบให้เข้าที่ และปิดท้ายด้วย top case ไขสกรูอะไรให้เรียบร้อย แค่นี้เราก็จะได้ barebone Zoom หกสิบห้า ห้า ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเพียงแค่ไกด์การประกอบเท่านั้นนะคะ เพื่อนๆก็สามารถปรับแต่งได้ตามความชอบการบิวของแต่ละคนก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ไม่เหมือนกันเนาะ ส่วนสวิตช์ที่เลือกใช้มาบิวในรอบนี้ก็มาจากสตูดิโอเดียวกันกับคีย์บอร์ดเลย นั่นก็คือ ดับเบิลยู เอส Switch Aurora Blue เป็น Linear Switch โดยจุดเด่นตัวนี้จะเป็นเรื่องของวัสดุนั่นเอง โดยน้ำหนักการกดจะอยู่ที่ หกสิบสามจุดห้ากรัม feel การกดเนี่ยจะมีความลื่นค่ะเด่นๆมาเลย จังหวะการกดลงมีแรงต้านนิดนึง หากเรา lube สวิตช์ก็จะได้ feel ที่ดีกว่านี้แน่นอน แล้วก็เสียงที่ดีด้วย แต่ตัวนี้เนี่ยเฟซใช้เป็นแค่สต็อกนะคะในการบิวเสียงที่ออกมาก็อาจจะยังไม่ได้เต็มที่สักเท่าไหร่ หากลงสวิตช์อะไรเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาต่อที่ Keycap ค่ะ คุมธีมเช่นเดียวกันกับ Meletrix Zoom Cap เลือกมาเป็นสีลาเวนเดอร์เพื่อความเข้ากัน สเปคคร่าวๆจะใช้วัสดุเป็น พี บี ที dye-sub โปรไฟล์ Keycap เป็น Cherry แม้ว่าในนี้เขาจะมีแค่ฟอนต์ ink ล้วน แต่ทางร้าน Gaming Planet ก็จะสามารถยิงเลเซอร์ไทยให้คุณได้ค่ะ ขายของเสร็จแล้วก็ใส่น้องลงบอร์ดให้ครบ ภาพรวมตอนนี้ก็คือละมุนมากไม่ไหวแล้ว สีม่วงพาสเทลสุดๆ และเราก็จะปิดท้ายการประกอบด้วย knob ที่แถมมาให้เข้ากับสี weight ด้านหลัง อันนี้เราต้องไขน้องสักนิดนึงนะคะ เพื่อความแน่นไม่ให้หลุด แค่นี้เราก็จะได้ Zoom หกสิบห้า Essential Edition R ทู เรียบร้อยสำหรับการเปิด group buy รอบ สอง นี้มีการเปลี่ยนแปลงมาหลายอย่างทำให้น่าซื้อมากขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไฟ อาร์ จี บี per key สีเคส weight ก็คือมีให้เลือกเยอะมากกว่าเดิม คือคุณเนี่ยสามารถแต่งได้ตามใจเลยนะ ถ้าเลือกดีๆ แน่นอนว่ามันไม่เหมือนใคร หากให้รีวิว Zoom หกสิบห้า ในการจับครั้งแรกของเฟซตัวนี้ถือว่าเป็นคีย์บอร์ด หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คู่แข่งของ คิว เค หกสิบห้า ได้เลย ซึ่งมันก็จะมีแลกหมัดกันในบางจุด หากใครอยากได้บอร์ดราคา เจ็ดพัน แปดพัน ที่ไม่ใช่แบรนด์ mass gaming ในตลาด แล้วก็ต้องการ knob มีสีให้เลือกเยอะ เฟซก็คงต้องแนะนำตัวนี้แหละ และในด้านของเสียงที่เฟซบิวมา เฟซบิวเสียงนี้คือแน่นเลย อาจจะด้วยโฟมอะไรต่างๆ ก็ส่งผลตรงนี้ ส่วนความยืดหยุ่นหรือ flex น้องก็คือหายไปนะคะ แน่นอนว่าเราใส่จัดเต็มมาขนาดนี้มันก็ต้องแลกกับอะไรบางอย่าง ก็เลือกเอาระหว่างเรื่องเสียงหรือว่าจะเป็นความ flex นะคะ และที่พลาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ stab ที่เปลี่ยนมาใหม่ เขาบอกว่าคิดค้นมาเกือบหนึ่งปีเลย เชื่อป่ะตอนบิวคือเฟซงงกับมันมากว่าแบบอีหยังวะ แต่พอมาลองใช้แล้วเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่แล้วมันก็ดีเลยด้วยซ้ำแต่อาจจะมีตรง spacebar ที่เฟซตั้ง balance ไม่ดีสักหน่อยนะคะ เสียงก็เลยไม่เหมือนกับอันอื่นๆ แต่โดยรวมเนี่ยเรา lube นิดเดียวจริงๆ แค่นี้มันก็โอเคแล้ว นอกจากนี้ค่ะตัวนี้เขาก็ยังสามารถใช้งานไร้สายบลูทูธได้อีกด้วย แต่แนะนำการใช้งานแบบใกล้ๆนะคะ แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตร เพื่อความเสถียร เพราะตัวเคสมันเป็นอลูการรับส่งมันก็ไม่ได้เยอะมาก ส่วนการปรับแต่งปุ่มอะไรต่างๆ ก็รองรับพวกเวียด้วยค่ะ ถ้ามองจุดเด่นของ Zoom หกสิบห้า อาร์ ทู รอบนี้นะ เฟซยกให้ชนะไปเลยก็คือเรื่องของการดีไซน์ สีมันเยอะมาก โอ้โห ขอย้ำอีกรอบคือมันเยอะจริงๆอ่ะ มัน match ได้หลายจุดทั้ง knob เอยเคสด้านบน backplate มีหลายสีหลายวัสดุก็คือเพิ่มความเฟี้ยวไปด้วยกันได้อีก และถ้ายิ่งมาคู่กับ weight นะ โลโก้ซูมก็คือฟินจนขิดได้เลย ข้างหลังมันสวยมากทุกคน แต่ในตัวเนี้ยบางจุดมันก็ยัง น่าจะไปได้สุดกว่านี้อย่างเช่นการไล่สีของ backplate ที่มันไล่ตัดมากเกินไป ส่วนตัวเฟซก็มองว่าไม่ได้สวยมากนะในบางสี หรืองานผิวสัมผัสของสีเนี่ยเฟซก็ขอให้แค่ เจ็ด เต็ม สิบ เพราะทางสตูอาจจะยังใช้เทคนิคสีที่ไม่ได้เท่ากับแบรนด์อื่นๆ จากที่เฟซลองจับมานั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึกทั้งหมดที่เฟซลองจับ Zoom หกสิบห้า Essential Edition R ทู นะคะ โดยรวมคือมันน่าซื้อขึ้นเยอะ แถมในบางจุดก็สู้กับตัวอื่นๆในตลาดได้อีกด้วย เดี๋ยวยังไงเราลองไปฟัง Sound Test กันค่ะ ก็ต้องขอประกาศด่วนสักหน่อยนึงสำหรับใครที่สนใจหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อ Zoom หกสิบห้า Essential Edition R ทู นะคะ ตัวนี้จะปิด group buy ในวันที่ สิบสาม เดือนกุมภาพันธ์หกหก นี้แล้ว หากอยากร่วม group buy แนะนำให้เข้าไปในเว็บไซต์ของทาง Gaming Planet ได้เลยค่ะ เพื่อจะเลือกซื้อ โดยราคาเริ่มต้นครบเซตสำหรับ Bare Bone Kit นะ อยู่ที่ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ไปจนถึง เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ราคาก็จะปรับเปลี่ยนไปตามวัสดุที่คุณเลือกนั่นเอง หากใครคิดว่าคง group buy ไม่ทัน แต่ว่ายังอยากได้แนะนำว่าให้ไปติดตามที่เพจ Gaming Planet Store เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารตอนของเข้ามาในไทยค่ะ หากเราร่วม group buy ตอนนี้ก็รอของแค่ไม่กี่เดือนเองนะ เมษาหกหกก็เริ่มทยอยส่งแล้ว ถือว่าเป็นการ group buy ที่ค่อนข้างเร็วค่ะ ไม่ได้รอนานมาก ส่วนพวก accessory อย่างอื่นไม่ว่าจะเป็นสวิตช์หรือว่า keycap ทางร้าน Gaming Planet ก็มีจำหน่ายด้วยเช่นกันนะคะ จะมีทั้งแบบพร้อมส่งเลยด้วย ยังไงก็ลองเข้าไปเลือกซื้อกันได้เฟซแปะลิงก์ข้อมูลต่างๆไว้ให้ใต้คลิป และนี่ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดสำหรับ Zoom หกสิบห้า Essential Edition R ทู หวังว่าจะ enjoy กันนะคะ หากใครรอไม่ไหวจริงๆ ก็จะมี อาร์ หนึ่ง ที่พร้อมจำหน่ายอยู่ด้วยนะ นี่ก็จะเป็นการจับตระกูล Zoom ครั้งแรกของเฟซเชื่อว่าในอนาคตทางแบรนด์หรือว่าทางสตูดิโอเนี่ยจะพัฒนาที่ดีขึ้นกว่านี้แน่นอน หากใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย